สวัสดีครับ คลิปนี้คือเบื้องหลังของการระบายสีนะครับ มีหลายคนมากนะฮะที่บอกว่าอย่าเห็นเบื้องหลังตอนที่ผมระบายสี เขาบอกใน TikTok นะครับ ไม่ใช่ YouTube แต่เดี๋ยวเรามาดูคลิปคร่าวๆเกี่ยวกับภาพนี้ก่อน โอเคมาโออิชิใช่ไหม No sponsor เหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติมด้วย เปิดฝาได้แล้วก็เตรียมที่จะเทลงเดี๋ยวขอดื่มก่อนแล้วกัน หลังจากนั้นก็เทลงไปครับ นี่เนี่ยการสร้างลวดลายแบบไม่ต้องคิด หลังจากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้ให้มันแห้งแห้งหรือยังยังเพิ่ง2 วิเองโอเคแห้งแล้วโออิชิแห้งเร็วมากโออิชิแห้งเร็วเหมือนโกหกก็โกหกนั่นแหละขั้นตอนนี้ก็ร่างภาพจินตนาการครับร่างภาพเสร็จแล้วผมให้เวลาทุกคนคิดว่าผมจะหยิบสีไหนหมดเวลาผมหยิบสีเหลืองเอ้ยนี่ไม่ใช่สีเหลืองนี่ไงสีเหลืองมีคนบอกว่าผมถ่ายได้เวียนหัวมากจริงปะเนี่ยขอโทษครับผมรับรองคลิปนี้จะทำให้คุณสบายตาขึ้นอย่างแน่นอนผมไม่สัญญาระบายตามที่เราได้ร่างภาพเอาไว้แล้วก็ระบายตามรอยน้ำกระจายเท่านี้ครับไม่มีอะไรมากคลิปนี้เสียงผมอาจจะแปลกๆต้องขออภัยด้วยเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนไปแต่ผมยังไม่เปลี่ยนใจที่จะรักคุณอันนี้ปากหวานระวังตกต้นไม้แล้วกันมีคนถามว่าสอนเทคนิคระบายสีหน่อยเทคนิคของผมคือระบายจากสีอ่อนไปหาสีแก่และก็อีกหลายเทคนิคครับแล้วแต่คนใช้เข้าเรื่องวาดรูปต่อตรงนี้ผมก็จะทำเป็นต้นไม้และพุ่มไม้ที่อยู่ไกลๆนู่นครับ
Baby, lock the door and turn the lights down low. Put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand.
หยอ <laughs> มีคนบอกให้ผมร้องเพลงนี้โอเคเติมสีดำนิดๆหน่อยๆเสร็จแล้วบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ ตกและพร้อมกับคู่รักคู่หนึ่งที่ขึ้นไปสวิตอยู่บนต้นไม้ตัวเองเขากลัวความสูงเขากลัวตกไม่ต้องกลัวมีพี่อยู่ทั้งคนเดี๋ยวเราตกไปด้วยกันนะตามที่ผมคิดนะภาพนี้คือมั่วที่สุดละแต่ไม่เป็นไรครับเราต้องชอบงานตัวเองไม่งั้นคนอื่นก็จะไม่ชอบด้วยเพราะฉะนั้นแล้วรวมๆแล้วก็ซวย <coughs> เจ็บคอเป็นอะไรเป็นอะไรหรอ <laughs> สำเนียงอะไรวะเนี่ยจะเอาผมไม่เป็นอะไร <laughs> แล้วก็นี่ก็คือเบื้องหลังนะครับหมายถึงตอนระบายสีไปดูกันผมจะไม่พูดนะครับแต่ผมจะใส่เสียงเพลงประกอบเข้าไปนะบางคนบอกว่าผมพูดมาก <laughs> มันก็จริงโอเคไปฮะ โอเคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับรูปนี้ชิบหายแล้วผมไม่มีอะไรจะพูดไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นว่ารวมๆแล้วก็สวยแต่ว่ามันจะสวยหรือไม่สวยก็แล้วแต่คุณแล้วกันนะครับบ๊ายบาย